สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับ Raatผักหลังห้องชวนกันปลูกอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเห็นต้นอะไรเอ่ยนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นต้นกะเพรานะคะ ที่เราปลูกในกระถางขวดน้ำเหลือใช้พลาสติก 6 ลิตรเนาะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นโอกาสดีๆนะคะ รัฐก็จะเอามา ทำคลิปให้เพื่อนๆได้เห็น แล้วเราก็จะมีการแบ่งปันเป็นผู้ให้นะคะ พอดี พี่ที่ข้างหอ เขาบอกว่ามีต้นพันธุ์ไหมพอดีเขาเห็นเราปลูกผักที่ริมระเบียงเนาะ เขาก็จะรู้ว่าเราปลูกผัก เราก็เลยบอกว่าอ๋อเราปลูกกะเพราแต่เราไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะคะ ซึ่งเราก็มี4ต้น4กระถางนะคะ รวมต้นนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเอากระถางนี้นะคะ ไปแบ่งปันให้ พี่ข้างๆหอนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ จะเป็นกะเพรา สีขาวไหมแต่ว่าน่าจะเป็นสีแดงนะคะ แต่เขาอยู่ในร่มเนาะเขาเลยไม่ออกสีแดงมากนะคะ แต่ถ้าเขาเอาไปโดนแดดเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะคะ เพราะว่า กะเพราตรงนี้เขาโคนต้นเขาเป็นสีเห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นสีแดงนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราปลูกกะเพราในขวดน้ำพลาสติกเหลือใช้6ลิตรเนาะ โดยเราก็จะตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆนะคะ ถึงเราไม่ทำกับข้าวเราก็ต้องแต่งสาวให้เขานะคะ ก็เป็นการแต่งสาวของกะเพราให้มีกะเพราได้เด็ดยอดใบ ทำอาหารตลอดปีแบบนี้นะคะ เราปลูกครั้งเดียวเราสามารถเก็บกินได้ตลอดทั้งปีหลายปีเลยนะคะกะเพรายืนต้นมากๆนะคะ ที่เราปลูกหลังห้องเนาะ เราทำคลิปเราทำช่องมาก็จะ2ปีแล้วนะคะกะเพราเราก็ยังอยู่กับเราแล้วก็ต้นแตกกิ่งก้านใหญ่มากนะคะ ต้นที่อยู่ริมระเบียงเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นโอกาสดีๆแล้วก็ได้แบ่งปันนะคะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าเขาเพาะจากเมล็ดแล้วไม่เกิดเราก็เลยอ๋อเดี๋ยวเอาแบ่งให้นะคะ พอดีเราก็ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเนี่ยค่ะ เป็นการใช้วัสดุเหลือใช้ของจริงนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะหมุนได้นะคะ เป็นขวดน้ำ6ลิตรเนาะแล้วเราก็ตัดครึ่งแบบนี้ เราจะใช้ส่วนปลายหรือส่วนหัวของ กระถางได้หมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนหัวเนาะ บางต้นที่เราปลูกอย่างอื่นเราก็จะใช้เป็นส่วน ปลายนะคะ นี่เป็นเทคนิคง่ายๆเพื่อนๆลองทำตามได้นะคะ อันนี้ต้นเขายังอยู่กับเราแค่น่าจะปีหนึ่งเนาะ แต่ถ้า2ปีลำต้นเขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เป็นการปลูกกะเพราในขวดน้ำพลาสติกเหลือใช้เนาะ แล้วเราก็ได้แบ่งปันให้ คนที่เขาอยากได้เนาะเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาต้นนี้ไปแบ่งปันเพื่อนๆที่อยู่ ข้างหอนะคะเพราะว่าพี่เขาจะมีพื้นที่เพราะพี่เขาจะเป็นคนที่ดูแลหอพักเนาะ นี่ ตัวนี้ก็น่าจะเด็ดไปทำกับข้าวได้เลยนะคะยอดกำลังอ่อนๆอันนี้น่าจะได้กับข้าวมื้อหนึ่งนะคะ วันก่อนเราก็ทำคลิปเก็บผักไปนะคะเก็บพริกสด มันก็จะได้เป็นหนึ่งกับข้าวมื้อหนึ่งนะคะ เพราะผัดกะเพรากุ้งกะเพรา ปลาหมึกกะเพราหมูอย่างเงี้ยค่ะเราก็ ใส่พริกแค่3 เม็ดนะคะ แล้วกะเพราเราก็จะได้สดๆแบบนี้นะคะไร้สารพิษก็จะเป็นความสุขที่เราได้ปลูกผักเนาะริมระเบียงหลังห้องของเราเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้นนี้รัฐก็จะเอาไปแจก พี่เขาเนาะไปเอาไปแบ่งปันเพราะว่าพี่เขาเพาะเขาหว่านเมล็ดแล้วยังไม่เกิดนะคะแล้วเขาก็ ให้คุณแม่เอามาให้จากที่บ้านเนาะแต่เราก็เลยว่าอ๋อเดี๋ยวเราแบ่งให้พอดีเราไม่ได้เด็ดทำกับข้าวนะคะช่วงนี้เราก็จะเป็นworking woman นะคะส่วนใหญ่เราก็จะซื้อกินตอนเย็นนะคะเราก็จะไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเนาะช่วงนี้เราก็จะคุมแป้งแค่หนึ่งมื้อนะคะเนี่ยค่ะปลูกกะเพราง่ายๆให้มีเก็บกินตลอดทั้งปีนะคะ แล้ววิธีแต่งสาวกะเพราเพื่อนๆนะคะก็ลองดูนะคะแต่ที่สำคัญสุดเราได้แบ่งปันเนาะเราก็จะมีความสุขนะคะถึง จริงๆกะเพราต้นนี้ถ้าเราปลูกขายได้เราก็จะได้ประมาณ10 15 บาท20 บาทถ้าเราไปซื้อเนาะแต่เราก็จะได้แบ่งปันกันมีความสุขนะคะจริงๆต้นอะโวคาโดก็อยากจะแบ่งให้เขาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้อง เอาไปไว้ ที่บ้านเนาะเราจะมี3ต้นเผื่อเราปลูกไว้แล้วอีก10 ปีข้างหน้าเราก็จะได้เด็ดอะโวคาโดทานนะคะ เราก็จะไปเรื่อยๆกันเนาะนี่ ก็จะมีความสุขนะคะที่เราได้แบ่งปันตอนแรกพี่ก็อยากได้กะเพราสีแดงแต่ว่าเราบอกว่าเรามีสีขาวต้นใหญ่เดี๋ยวเราเอาลงมาให้เพราะสีแดงเราแบ่งไปให้แล้วต้นเล็กๆนะคะต้นเล็กๆประมาณนี้เราก็แบ่งให้พี่เขาไปปลูกเนาะแต่ตัวนี้จะเป็นทั้งกระถางใหญ่เราก็จะให้ไปเลยนะคะเพราะว่า ต้นทุนเราไม่มีอะไรนะคะกระถางเราก็ฟรีเห็นไหมคะเพราะว่าเราสั่งน้ำดื่มมาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าสต็อกเห็นไหมคะในการลดน้ำอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ มีสั่งมาเนาะแล้วเราก็จะใช้มาพักน้ำนะคะ พักน้ำที่เป็น ให้น้ำประปาเขาระเหยคลอรีน1 คืนแล้วเราค่อยลดน้ำนะคะ เป็นบรรยากาศเนี่ยค่ะที่เรา อยู่ริมระเบียงผักหลังห้องของเรานะคะแล้วเราก็จะแบ่งปัน คนที่เขาอยากได้เนาะเราเป็นผู้ให้เราก็จะมีความสุขนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นแล้วเราก็แต่งสาวเรื่อยๆถึงเราไม่ทำกับข้าวเราก็ต้องแต่งสาวเขาไว้นะคะเพราะว่าเขาจะได้มียอดออกมา เรื่อยๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองใช้เทคนิคนี้ได้นะคะ ปลูกกะเพรา1ปีเก็บกินตลอดปีตลอดไปนะคะนี่ค่ะ ก็สำหรับ FC ใหม่ก็ที่เข้ามารับชมคลิปและ FC เก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เราก็จะก้าวไปด้วยกันเนาะเป็นการทำคลิปที่อยู่ริมระเบียงสวนผักที่รัฐมาอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็เราเพิ่งทำคลิปได้ประมาณ2ปีเนาะเราก็ค่อยไปกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะมีไอเดียในการปลูกผัก คือริมระเบียงของเราก็จะเป็นบริเวณแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ เราก็จะขัดพื้นทุกเดือนนะคะ เพราะว่าเราก็จะ ให้เขาสะอาดเนาะเนี่ยค่ะ พื้นหลังห้องของเราก็จะเป็นอย่างนี้ ริมระเบียงของเราก็จะปลูกผักอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะ ก็ประมาณ3เมตร น่าจะได้2เมตรครึ่งเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ย อันนี้ต้นอะโวคาโดนะคะ ต้นอะโวคาโดก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาขึ้นรถ BTS ไปฝากหลานไว้ที่แบริ่งนะคะ แต่ช่วงนี้เราก็งดการเดินทางเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับใหม่นะคะ ที่เราลงปลูกก็เราก็ได้สายพันธุ์มาจากพี่จ้าเอ Channel ที่ทำช่องเนาะใจดีให้เรามาลองปลูก เพราะว่าเราจะบอกว่าเราไม่เคยลองปลูกไม้ประดับเลยนะคะ เราก็จะลองปลูกครั้งแรกนะคะ เพราะว่าเราจะปลูกพืชผัก ของกินเนาะเราก็จะได้แบบเอากินเอาไว้ใช้หรือ ได้ทดลองปลูกฝึกปลูกไปอย่างเงี้ยค่ะเผื่อเราได้ไปอยู่ต่างประเทศ เผื่อเราได้ไปเป็นสายฝอเราก็จะไปปลูกผักอยู่นู่นนะคะ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่เขาใหญ่เนาะที่ต้นที่รัฐบอกว่าเขาใหญ่มากเนี่ยค่ะ ต้นกะเพราที่ใหญ่มากลำต้นเขาเห็นไหมคะ อันนี้ลำต้นกะเพราที่น่าจะ2ปีนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ต้นเห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะอันนี้ต้นใหญ่สุดซึ่งเราอยู่ริมระเบียง เราก็จะมัดลวดไว้นะคะ ยึดไว้นะคะ แล้วอยู่ริมระเบียงเห็นไหมคะ ด้านหลังจะเป็นบริเวณสุสานนะคะ ก็อันนี้นี่อันนี้ต้นอีกต้นหนึ่งที่เราแขวนไว้แบบนี้นะคะ ซึ่งรังนกเขาเพิ่งมานะคะ นี่อันนี้ต้นนี้ อีกต้นหนึ่งก็อยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ เรามีเยอะเราเลยจะแบ่งพี่เขาไปเลยนะคะ กระถางนั้นนะคะ นี่ ก็เป็นความสุขที่ได้ให้เนาะ ก็ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้เนาะตอนที่เอาให้เราจะไม่ได้ทำคลิปนะคะวันนี้เราจะเก็บรายละเอียดอยู่ที่ หลังห้องของเราเนาะก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ รัฐก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ Thank you for watching my video. Have a nice day. See you again next video with my little garden in my apartment in Bangkok. Welcome to Thailand. See you again next video. Bye bye.